ฉะนั้นคนที่มีสติการระลึกได้กลับมาเรื่อยๆสมาธิจะเกิดขึ้น ถูกต้องไหม ถูกต้องเลย มรรคมีองค์แปดจะถูกกระทำ ไล่ลำดับกันมาอย่างนี้ เรื่อยๆนี่เป็นอย่างนี้ มรรคแปดข้อเนี่ย สามารถรวบยอดได้ ด้วยการ นั่งรู้ลมหายใจเพียงอย่างเดียว มรรคแปดครบเลย นะ ดังนั้นโยมมารู้ลมหายใจเข้าออก โยมกำลังเรียนรู้กระบวนการทำงานของจิต กับรูปนามว่ามันทำงานยังไง เป็นสัมมาทิฏฐิใช่ไหม คิดก็ถูกต้องความเห็นก็ถูกต้อง ขณะอยู่กับลมหายใจ พูดผิดไหม ไม่ผิดเพราะไม่ได้พูดผิดอะไรสัมมาวาจาครบ มีการกระทำผิดอะไรไหมไม่มีสัมมากัมมันตะ นะครบ มีอาชีพอะไรผิดไหมไม่ผิดสัมมาชีวะครบ ขณะนั้นกำลังทำความเพียรใช่ไหมเป็นสัมมาวายามะครบ สติระลึกได้กลับมาอยู่กับลมหายใจตลอดเป็นสัมมาสติ ใจตั้งมั่นอยู่กับลมคือกาย เป็นสัมมาสมาธิ อริยมรรค อริยะคือประเสริฐมรรคคือหนทาง หนทางอันประเสริฐแปดประการถูกกระทำด้วย ข้อข้อเดียวคืออานาปานสติสมาธิ นะ นี่คือ การที่พระองค์ตรัสโดยย่อ นะ ดังนั้นการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย มันลึกซึ้งถึงขนาดมรรคแปดครบ ไปได้ถึงมรรคผลนิพพานคือความไม่ตาย พระองค์จึงตรัสว่า กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืม คือใครไม่ลืม เอาจิตอยู่กับกาย อมตะ แปลว่าความไม่ตาย ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายโยมไม่ลืมอมตะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้ว ชนเหล่าใดในโลกเนี้ย ใครก็ตาม ซ่องเสพกายคตาสติ เอาจิตมาอยู่กับกายนะ นะ ชนเหล่านั้นชื่อว่าซ่องเสพอมตะเขากำลังซ่องเสพความไม่ตาย นะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้ว กายคตาสติอันชนเหล่าใดเบื่อแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้ว ถ้าถ้าโยมเบื่อการเอาจิตมาอยู่กับกาย โยมกำลังเบื่อความไม่ตาย เพราะโยมกำลังจะไม่รู้สัจจะความจริง รู้ป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บ ลืม ไม่แน่น นะ ต้องรู้ซ้ำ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 เรื่อยๆนะ จนกระทั่งมันเชื่ออย่าง มั่นคงไม่มีใครเปลี่ยนทิฏฐิโยมได้เพราะโยม เห็นเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตน ไม่ได้ฟังตามๆกันมาไม่ได้อาศัยแค่ศรัทธาความเชื่อแต่โอ้ ฉันเห็นแล้วว่า จิตของฉันเนี่ยวนอยู่ในสี่ธาตุตั้งอยู่ในสี่ธาตุ แล้วจิตของฉันมันแปรเปลี่ยนจริง ฉันจะนั่งไปห้าปีสิบปีก็ตามจิตฉันก็ยังเปลี่ยนอยู่เหมือนเดิม นะนี่ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยตนเอง